จดหมายเหตุกรุงศรี หนึ่งในภาพจำของจังหวัดเลย คือสีสันการละเล่นผีตาโขน ประเพณีที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกของอำเภอด่านซ้าย โดยใช้การเต้นรำบูชาบรรพบุรุษให้บันดาลความสุขให้กับลูกหลานครับ โดยผู้เล่นผีตาโขนจะใช้ผ้ามุ้ง เศษผ้า วัสดุเหลือใช้ต่างๆนำมาตกแต่งห่อหุ้มร่างกายให้มิดชิด สวมหน้ากากขนาดใหญ่ที่วาดให้น่ากลัวเหมือนผี รอบเอวห้อยหมากกระแหร่ง หรือกระดิ่งผูกคอวัว ซึ่งจะส่งเสียงดังในขณะเต้น เพียงเท่านี้ก็พร้อมร่วมขบวนแห่ไปตามหมู่บ้านแล้วครับ ปัจจุบันการละเล่นผีตาโขน คือเทศกาลท่องเที่ยวสำคัญประจำจังหวัด เป็นความสนุกสนานที่ชาวด่านซ้าย และนักท่องเที่ยวเฝ้ารอคอยทุกปี เรื่องผีตาโขนยังมีให้ชมอีกในวันพรุ่งนี้ครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย